สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์นะคะ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
บทนี้น้าและหลานออกจากบ้านไปเที่ยวสวน ลงเรือต่างชี้ชวนชมสองข้างหนทางจร ไมตรีของชาวบ้านที่เรือผ่านสะกิดสอน น้ำใจเอื้ออาทรซาบซึ้งนักควรจักจำ เรียงความฝึกหัดเขียนหมั่นพากเพียรใช้ถ้อยคำ จินตนาการเป็นตัวนำด้วยภาษาน่าชื่นชม ใจความสำคัญของเรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์ กล่าวถึง ช่วงวันหยุดติดต่อกันหลายวัน น้าแป๊ดกับใบพลูขับรถไปเที่ยวบ้านน้าอุ้ยที่ริมคลอง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อไปถึงใบพลูวิ่งชื่นชมสายน้ำ ผักตบชวาลอยมาเป็นกอเล็กๆ น้ำสะอาดน่าไหว้ บ้านเรือนเรียงรายสองฝั่งคลอง แต่ละบ้านจะมีเขื่อนกั้นกันคลื่นกระแทกจากเรือยนต์และเรือหางยาว คลองนี้จะชื่อ คลองประชาชนชมชื่น เป็นคลองที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้ขุดเป็นทางลัดไปจังหวัดเพชรบุรี และประชาชนมีน้ำไว้ใช้ ไว้กิน และใช้ในการทำการเกษตร แสดงให้เห็นว่าพระมหากษัตริย์ของไทยทรงห่วงใยประชาชน ทั้งสามคนดีใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย อยู่ในแผ่นดินของในหลวงและพระบรมราชินีแห่งราชวงศ์จักรี น้าอุ้ยซื้อปลาทูนึ่ง พ่อค้าคืนเงินที่วันก่อนทอนเงินขาดไปห้าบาท ก๋วยเตี๋ยวเรือส่งเสียงดังมาแต่ไกล น้าอุ้ยและบ้านฝั่งตรงข้าม เรียกก๋วยเตี๋ยวเรือพร้อมๆกัน ลูกค้าฝั่งโน้นให้มาที่บ้านน้าอุ้ยก่อน เพราะเห็นว่ามีเด็กอยู่ น้าอุ้ยตอบขอบคุณ น้าแป๊ดรู้ใจใบพลูว่าต้องมีการต่อรอบสองรอบสามแน่ๆ จึงขอให้น้าอุ้ยนำชามมาใส่ เพื่อไม่ต้องให้ลูกค้าอีกฝั่งหนึ่งรอนาน แม่ค้าบริการด้วยน้ำใจ ให้สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ก่อน แล้วจะกลับมาเก็บชามทีหลัง ก๋วยเตี๋ยวรสอร่อย ชามละสิบบาท ขายถูกแต่ขายได้เยอะ แม่ค้าก็อยู่ได้ เพราะพอกินพออยู่ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตอนบ่ายทั้งสามคนเดินลัดเลาะสวนเพื่อไปตลาดนัด ที่ตลาดนัดมีทั้งของสดของแห้งของกินของใช้ ผู้คนคึกคัก ร้านหนึ่งมีผู้หญิงมุงกันเต็ม ขายเครื่องสำอาง ราคาถูกที่ไม่มีฉลากอะไรเลย น้าอุ้ยสงสารคนซื้อที่อาจจะหน้าพังได้ ยังมีสินค้าอื่นๆที่ยังจะเกิดกันถึงแก่ชีวิต เพราะไม่บอกที่มา ส่วนประกอบ วันเดือนปีที่ผลิต และวันหมดอายุ เพียงแต่ต้องอ้างว่าสินค้ามาจากโรงงาน ถ้าติดยี่ห้อก็จะราคาแพง ใครอยากได้ของถูกก็ให้ซื้ออย่างนี้ น้าอุ้ยไปที่ร้านขายของสด แม่ค้าลูกค้าต่อแถวเย้าแหย่กันไปมา เลยได้ทั้งของถูกและของแถม ใบพลูอยากรู้จักร้านโชห่วย น้าอุ้ยพาไปดูเป็นห้องแถวที่ขายปลีกสินค้าต่างๆสารพัดชนิด เหมือนคำว่าเสบียงชุมชน ร้านโชห่วยหรือร้านขายของชำเป็นอาชีพดั้งเดิมของคนไทยเชื้อสายจีน ให้ผู้คนในละแวกนั้นมีอาหารการกิน ของใช้และเป็นแหล่งพบปะผู้คน น้าอุ้ยไปซื้อซีอิ๊วที่ร้านโชห่วยร้านหนึ่ง แต่ยี่ห้อที่น้าอุ้ยต้องการไม่มี พ่อค้าไม่เสนอสินค้ายี่ห้ออื่น แต่ถามร้านอื่นให้ พอรู้ว่ามีก็บอกว่าให้น้าอุ้ยไปซื้อที่ร้านนั้น การมาเที่ยวครั้งนี้ทำให้ใบพลูจดจำความรู้สึกดีๆไม่มีวันลืม วันหนึ่งน้าแป๊ะชวนใบพลูไปซื้อของถึงห้างสรรพสินค้าที่มีอากาศเย็นสบายน่าเดิน สินค้าทุกชนิดมีคุณภาพ ติดราคาสินค้าตายตัวไม่มีการต่อรอง ผักผลไม้ราคาสูงกว่าตลาดสด อยากได้สินค้าชนิดใดต้องเดินหาเอง ทุกคนยืนต่อแถวเพื่อรอจ่ายเงินตามเครื่องคิดเงินอัตโนมัติ คิดออกมาจะจ่ายด้วยเงินสดหรือบัตรเครดิตก็ได้ ไม่มีเสียงกระเซ้าเย้าแหย่กัน ก่อนกลับทั้งสองแวะไปที่ศูนย์อาหาร น้ำจิ้มข้าวมันไก่ของใบพลูค่อนข้างเผ็ด ใบพลูจึงขอน้ำปลาจากร้านข้าวแกง แต่แม่ค้าตอบว่าไม่ได้ซื้ออาหารจากร้านเขา ก่อนที่จะเอ่ยอนุญาต ใบพลูจึงไม่เติมน้ำปลา เพราะแม่ค้าไม่เต็มใจ ไม่พอใจ ใบพลูคิดเสียดายและคิดว่าควรทำอย่างไร ขนบธรรมเนียมประเพณีดีๆของคนไทยที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งกันและกันจะอยู่ในจิตใจของคนไทยทุกคนและทุกที่ เมื่อนักเรียนฟังเรื่องย่อจากคลองสู่ห้องแอร์จบแล้ว อย่าลืมอ่านเพิ่มเติม เนื้อเรื่องจากหนังสือภาษาพาทีของเราด้วยนะคะ และทำแบบฝึกทักษะด้วยค่ะ